เรื่องเจ้าลิจฉวี พระศาสดาเมื่อทรงอาศัยเมืองเวสาลี ประทับอยู่ณกูฏาลคามมศาลา ทรงปรารภพวกเจ้าลิจฉวี ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า รติยาชายเตเป็นต้น ได้ยินว่าในวันมหรสพวันหนึ่ง เจ้าลิจฉวีเหล่านั้นต่างองค์ต่างประดับด้วยเครื่องประดับไม่เหมือนกัน ออกจากพระนครเพื่อประสงค์จะเสด็จไปอุทยาน พระศาสดาเสด็จเข้าไปบิณฑบาตทรงเห็นเจ้าลิจฉวีนั้น จึงตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมา จึงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายพวกเธอจงดูพวกเจ้าลิจฉวี พวกที่ไม่เคยเห็นเทวดาชั้นดาวดึงส์ ก็จงดูเจ้าลิจฉวีเหล่านี้เถิด ดังนี้แล้วเสด็จเข้าสู่พระนคร แม้เจ้าลิจฉวีเหล่านั้นเมื่อไปสู่อุทยาน พาหญิงนครโสเภณีคนหนึ่ง อาศัยหญิงนั้น อันความริษยาครอบงำแล้ว ประหารกันและกัน อย่างเลือดให้ไหลนองดุจแม่น้ำ ครั้งนั้นพวกเจ้าพนักงานเอาเตียงหามเจ้าลิจฉวีเหล่านั้นออกมาแล้ว ฝ่ายพระศาสดาทรงทำภัตกิจเสร็จเสด็จออกจากเรือน เสด็จออกจากพระนคร พวกภิกษุเห็นเจ้าลิจฉวี อันเจ้าพนักงานนำไปอย่างนั้น จึงกราบทูลพระศาสดาว่า พระเจ้าข้า พวกเจ้าลิจฉวี เมื่อเช้าตรู่ประดับประดาแล้ว ออกจากพระนครราวกะเทวดา บัดนี้อาศัยหญิงคนหนึ่งถึงความพินาศแล้ว พระศาสดาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ความโศกก็ดี ภัยก็ดี เมื่อจะเกิด ย่อมอาศัยความยินดีเองนั่นเอง จึงเกิด ดังนี้แล้วจึงตรัสคาถาว่า ความโศกย่อมเกิดแต่ความยินดี ภัยย่อมเกิดแต่ความยินดี ความโศกย่อมไม่มีแก่บุคคลผู้พ้นวิเศษแล้วจากความยินดี ภัยจักมีแต่ที่ไหน ในการจบเทศนาชนเป็นอันมากบรรลุอริยผลทั้งหลาย มีโสดาปัตติผลเป็นต้น เรื่องเจ้าลิจฉวีจบ